สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมานำเสนอคำสั่งเกี่ยวกับการสร้างสัญญาณ Pulse ซึ่งคำสั่งที่ว่าก็คือคำสั่ง PLSY คำสั่ง PLSY นะครับ มีด้วยกันอยู่ สอง รูปแบบเป็น สิบหก บิต กับ สามสิบสอง บิต ในกรณีที่เป็น สิบหก บิต จะใช้โปรแกรม step อยู่ที่ เจ็ด step ในกรณีที่เป็น สามสิบสอง บิต จะใช้โปรแกรม step อยู่ที่ สิบสาม step mnemonic เป็น PLSY นะครับ แล้วก็ สามสิบสอง บิต เป็น DPLSY รูปแบบคำสั่งนะครับ จะมี Input ป้อนเข้ามา แล้วเป็นสัญญาณสร้าง Pulse โดยที่ให้มี เอส หนึ่ง เอส สอง แล้วก็ D มีอยู่สาม เอ่อ สามตัวแปร เอส หนึ่ง คืออะไร เอส หนึ่ง ก็คือ output pulse เป็น frequency นะครับ เป็นความถี่ของตัว output ตัวนี้จะเป็นความถี่ ถ้าดูจากตรงนี้นะครับ ความถี่ก็คือการติดดับนะครับ on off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  อย่างนี้ไปเรื่อยๆ มันเป็นความถี่ ตรงนี้เราก็ตั้งความถี่ ความถี่ตรงนี้จะเป็น duty นะครับ จะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ ไม่ใช่ประมาณเลยคือ duty ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเช่นกรณีที่เราตั้งไว้ หนึ่งร้อย มันก็หารสอง เหลือ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ ตั้งไว้ เอ่อ ห้าสิบ มันก็จะเหลือ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า นะครับ อันนี้คือ duty ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วน เอส สอง เป็น number of output pulse หมายความว่า on off เนี่ยจะให้มันออกมากี่ลูก on off เนี่ยถือว่าเป็น หนึ่ง ลูกนะ เราต้องการให้มันออกมาทั้งหมดเท่าไหร่ ส่วน D ก็คือปลายทาง ปลายทางเขาบอกว่าเป็น device number Y ก็หมายความว่าเป็น output ตัว ตัว ตัวเนี้ยก็คือเราจะป้อนสัญญาณความถี่ไปจำนวนขนาดนี้ที่ output ที่เท่าไหร่ มันก็จะส่ง generate ก็คือการสร้างสัญญาณ pulse ไปที่ตัว output นั้นๆ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งตัว เอส หนึ่ง เอส สอง เนี่ยก็ใช้เป็น เค เอ็น เอ็กซ์ เค เอ็น วาย เค เอ็น เอ็ม เค เอ็น เอส นะครับ timer counter data register ใช้ได้หมดเลย ส่วนตัว D นะครับ D เนี่ยเขา fix นะครับว่าจะต้องเป็น Y Y เท่านั้นนะครับ ซึ่ง Y ตัวนี้มันก็จะถูก fix อยู่นะครับว่าในกรณีที่เป็น สาม จี ต้องใช้ Y อะไร สาม ยู ใช้ Y อะไร สาม เอส ใช้ Y อะไร ซึ่งเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันอีกทีหนึ่ง แล้วก็ในกรณีที่เราใช้ High Speed Output Adapter นะครับ เราจะใช้อะไรใช้ยังไง ซึ่งตรงนี้มันจะมีรายละเอียดของมันอยู่ ทีนี้เรามาดูนะครับในส่วนของเอ่อโปรแกรมที่เป็น PLSY สร้างสัญญาณ Pulse ตัวนี้จะเป็น สิบหก บิตนะครับ เราสามารถ เอส หนึ่ง เนี่ยเราสามารถที่จะใส่ค่าได้ หนึ่ง ถึง สามหมื่นสองพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด หน่วยเป็นเฮิรตซ์ ส่วน เอส สอง ก็เท่ากันนะครับ คือปริมาณของตัวตัว Pulse หนึ่ง ถึง สามหมื่นสองพันเจ็ เจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด ส่วนตัว D นะครับ D คือปลายทาง ปลายทางตัวนี้หมายความว่าเราสามารถในกรณีที่เราใช้ตัว main นะครับ โทษทีครับ เราใช้ตัว main เนี่ยเราเซตได้แค่ สอง ตัว คือ วาย ศูนย์ กับ วาย หนึ่ง วาย ศูนย์ กับ วาย หนึ่ง นะ แต่ถ้าเราใช้ตัว High Speed Output Adapter มันก็จะมีอยู่ สอง Channel ใช้ได้อยู่ สี่ ค่านะครับ โอเค ตรง D นะครับ ตรง สามสิบสอง บิต คือ D P L S Y ก็เหมือนกัน ตรงนี้เขาใช้ได้ถึง สองแสน เฮิรตซ์นะครับ แล้วก็ในกรณีที่เป็นตัว main เลยนะ ใช้ได้แค่ หนึ่งแสน เฮิรตซ์เท่านั้นนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับตัว drive นะครับ ชุด drive ของเราว่ามันมันมัน drive ได้สูงสุดด้วยความไวขนาดไหนนะครับ แล้วก็ตัวจำนวน pulse นะครับ ได้ถึง สองพัน ล้านเลยนะครับ ตัว Y output ก็มีแค่ ศูนย์ กับ หนึ่ง ในกรณีที่เป็นตัว main คือตัว main ก็คือตัว PLC เพียวๆนะครับ แต่ถ้าเราซื้อ High Speed Output Adapter มาใช้ได้ สี่ ช่อง โอเคนะ ทีนี้มันจะมีอีกตัวหนึ่งที่เราสามารถเอาไปใช้ได้ ตัวนี้เราก็เจอในกรณีที่เป็นตัว Servo Motor หรือว่าตัว Stepping Motor นะ ในกรณีที่ตัวคำสั่งเนี่ยมันใช้เสร็จแล้ว พอเสร็จแล้วนะครับ เอ็ม แปดพันยี่สิบเก้า เนี่ยจะเป็นสัญญาณ flag บอกมาว่ามัน complete แล้วนะครับ เราสามารถเอา เอ็ม แปดศูนย์สองเก้า เนี่ยมาใช้มาใช้เพื่อการควบคุมโปรแกรมต่อไปได้เลยนะครับ แต่ข้อเสียของการใช้ เอ็ม แปดศูนย์สองเก้า ก็คือมันจะไม่มีตัว command ข้างหน้าอย่างนี้มากั้นนะครับ มันจะต้องมีตัวมันก็คือมันจะต้องใช้ร่วมกับ Input ตัวเดียวกันกับคำสั่งนี้เท่านั้นนะครับ ในกรณีที่เป็นตัวที่หนึ่งนะครับ แต่ถ้าแต่ถ้าเป็นตัวตัว สามสิบสอง บิตนะครับ เราสามารถใช้แยกหมายถึงแยกแยกแยกมาอย่างเงี้ยได้นะครับ แยกแยกลายออกมาอย่างเงี้ยได้นะครับ แต่ถ้าเป็น สิบหก บิตทำไม่ได้ อันนี้คือข้อข้อเสียนะครับ ถ้าหากเราต้องการดู monitoring นะครับ ดูค่าจำนวนสัญญาณ pulse นะครับ ปัจจุบันว่ามันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่แล้วเนี่ย เราให้ดูตามนี้เลย ยกตัวอย่างเช่น ในกรณีที่เราใช้ output วาย ศูนย์ กับคำสั่ง PLY หรือ PLSR นะครับ ตอนนี้ผมยังไม่สอนนะ เราเป็น PLSY นะครับ ใช้ตัวนี้นะครับ เราก็จะดูที่ high กับ low ตามนี้เลย ถ้าเป็น low ก็คือ ดี แปดหนึ่งสี่ศูนย์ ถ้าเป็น high ก็ ดี แปดหนึ่งสี่หนึ่ง แต่ในกรณีที่เราใช้ output ของเราเป็น วาย หนึ่ง เราก็ต้องใช้ ดี แปดหนึ่งสี่สอง ในกรณีที่เป็น low แล้วก็ ดี แปดหนึ่งสี่สาม ในกรณีที่เป็น high โอเคนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็ค่อยว่ากันไปมันเป็นการสะสมของคำสั่งต่างๆ หลักๆ ให้เราดูแค่ สอง ตัวนี้แต่ ดูแค่ สอง ตัวนี้พอนะครับ แล้วก็เขาอันที่สามเนี่ยถ้าเราต้องการหยุดนะครับหยุดหยุด pulse output เนี่ยเราสามารถหยุดได้แบบ immediately เลยหยุดได้แบบทันทีทันใดเนี่ยโดยใช้คำสั่งในกรณีที่เป็น เอฟ เอ็กซ์ สาม ยู ของผมก็คือ เอ็ม แปด สาม สี่ เก้า ถ้าเราใช้ วาย ศูนย์ นะ แต่ถ้าเราใช้ วาย หนึ่ง มันจะต้องเป็น เอ็ม แปด สาม ห้า เก้า แต่ถ้าท่านใช้ สาม เอส สาม จี นะครับ ก็ดูตามนี้เลย ดูตามนี้เลยนะ โอเคครับ หลักๆก็ประมาณนี้ สิ่งที่เราต้องอพูดง่ายๆ คือถ้าเราต้องการดูค่าสัญญาณ pulse ว่ามันสร้างมาเท่าไหร่แล้ว เราก็ใช้ตัว data register ตามนี้ แต่ถ้าเราต้องการสั่งให้มันหยุดแบบฉับพลันเลย เราก็ใช้ตามนี้ โอเคนะการ wiring นะครับ ก็ wiring เหมือนกับตัวตัว servo motor ตัว stepping motor ทั่วๆไปนะครับคำสั่งนี้จะใช้ได้เฉพาะ เอ็ม ที เท่านั้นนะ เอ็ม อาร์ ไม่สามารถใช้ได้นะ เนื่องจากความถี่มันเร็วมาก ใช้ได้เฉพาะ เอ็ม ที ครับ main transistor นะครับ ต้องเป็น output transistor เท่านั้นนะครับ output transistor เท่านั้นนะครับ โอเค อันนี้ก็ในกรณีที่เราใช้ตัว high speed นะครับ high speed output adapter อย่างที่ผมบอกไปมันมีสอง unit มันใช้ได้ สี่ channel นะครับเนี่ยสี่ channel โดยใช้เป็นคู่นะครับ ใช้เป็นคู่กัน อย่างกรณีนี้ถ้าเป็นสัญญาณ pulse ควบคุมทิศทางก็จะเป็น วาย สี่ ถ้าเป็น pulse วาย หนึ่ง ก็ควบคุมทิศทางเป็น วาย ห้า Pulse วาย สอง ควบคุม วาย หก Pulse วาย สาม ควบคุม วาย เจ็ด ควบคุมได้แค่ สี่ channel นี้เท่านั้น แต่ถ้าเป็นตัว main นะครับ ตัว main ก็ใช้ได้แค่ สอง channel ก็คือเอ่อ วาย ศูนย์ ควบคุมทิศทางคือ วาย สี่ กับ วาย หนึ่ง ควบคุมทิศทางคือ วาย ห้า นะครับ ซึ่งตอนนี้ตัว PLC ของผมนะครับ ตัว วาย ศูนย์ ของผมเนี่ยน่าจะพังแล้วพังแล้วนะครับ ก็คือเอ่อความถี่เราป้อนเกินค่าของมันนะครับ มันก็เลยทำให้เกิดการ spark ติดหนิบแล้วก็ใช้ไม่ได้แล้ว เดี๋ยวผมจะใช้เป็น วาย หนึ่ง แทนในกรณีที่เราทดลองกันนะครับ โอเค ในส่วนอื่นๆนะครับที่เป็นการกำเนิด pulse อย่างที่บอกนะคือการสร้าง pulse output เนี่ยมันจะมีคำสั่งคือ PLSY กับ PLSR นะครับ ตัวนี้เรายังไม่สอนเดี๋ยวจะเสนอในคลิปต่อๆไปอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นการสร้าง pulse ซึ่งมันจะไม่มีอัตราเร่งอัตราลด นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้เราสามารถ set up อัตราเร่งอัตราลดได้ จะสังเกตเห็นว่าตัว target output ของมันมีแค่ สอง ตัว คือ วาย ศูนย์ กับ วาย หนึ่ง เท่านั้นนะครับ ใช้ Y อื่นไม่ได้นะ ถ้าเราใช้คำสั่งนี้จะใช้ Y อื่นไม่ได้ ยกเว้นกรณีที่เราซื้อ high speed output adapter มา มันจะใช้ได้อีก สอง channel ในตำแหน่งในคำสั่งที่เกี่ยวกับ positioning อันนี้ ผมก็จะไม่พูดถึงเพราะว่าได้พูดถึงไปแล้วในบางคำสั่งนะครับ ส่วน high speed processing ตัวนี้เป็นตัว pulse Y modulation นะครับ ก็เดี๋ยวมีเวลามีโอกาสเดี๋ยวก็จะนำเสนอชุดนี้เป็นคลิปต่อๆไป โอเคนะครับ อีกอันนึงที่อยากจะให้ดูก็คือเราสามารถดูได้ว่าในกรณีที่ Pulse Output Monitoring Flag เนี่ยเราสามารถดู Output ได้ว่า Output เนี่ยมันทำงานหรือไม่ทำงานนะครับแล้วก็ใช้คำสั่งเอ่อ memory นะครับ memory special memory ได้ กรณีที่เราใช้ output เป็น วาย ศูนย์ เราก็ใช้ เอ็ม แปด สาม สี่ ศูนย์ กรณีที่เราใช้เป็น วาย หนึ่ง ก็ใช้ เอ็ม แปด สาม ห้า ศูนย์ ในการดู Pulse Output ว่ามันมีการทำงานไหมนะครับ โอเค หลักๆก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างการนำไปใช้งานกันนะครับ อันนี้ผมก็จะเอาตัวอย่างการควบคุม stepper motor นะครับ ควบคุมแบบ clockwise ก็คือตามเข็มนาฬิกา ถามว่ามันทวนเข็มได้ไหมได้ครับ ก็ก็ปรับตรงตำแหน่ง y หลังจากนั้นไป โอเค ชุดนี้ผมก็จะใช้ตัวตัว micro step driver นะครับ ตัวชุดเล็กๆของเราเนี่ยนะครับ ก็ control ตัวตัวมอเตอร์นะครับ มอเตอร์ชุดชุดนี้นะครับ ก็ ตรงนี้ผมก็จะไม่พูดถึงอะไรเยอะแล้วนะ ท่านก็ย้อนกลับไปดูในคลิปของเรื่องของการควบคุม stepping motor นะครับ โอเค ตรง wiring ทำอย่างนี้เลย wiring ก็ wiring เหมือนกับ stepping motor เลยนะครับ ก็ผมจะให้ตัวนี้ผมให้เป็น วาย หนึ่ง นะครับ วาย หนึ่ง กับ วาย ห้า อ่า วาย หนึ่ง เป็น pulse วาย ห้า เป็น direction คือทิศทาง ก็ wiring ตามนี้เลย เขียนโปรแกรมตามนี้ครับ ก็คือผมกด เอ็กซ์ ศูนย์ นะครับ พอผมกด เอ็กซ์ ศูนย์ เข้าไปปุ๊บ ตรงนี้นะครับ ผมจะสร้าง pulse นะครับ สร้าง pulse ที่มีค่า เค แปดร้อย แปดร้อย มันก็จะหาร สอง ก็คือ สี่ร้อย สี่ร้อย on สี่ร้อย off สี่ร้อย นะครับจำนวน หนึ่งพัน หนึ่งพัน ลูกนะครับ ไปไว้ที่ วาย หนึ่ง มันก็ส่งป้อนไปเลยครับ ฟืด วาย หนึ่ง ก็ทำงานมอเตอร์ก็หมุนนะครับ อาจจะช้านิดนึง พอมันหมุนเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะ complete เสร็จปุ๊บ เราก็จะให้มันแสดงผลว่าเสร็จแล้วเอาไปโชว์ไว้ที่ วาย สิบ สมมุตินะครับ อันนี้สมมุตินะ ส่วน เอ็ม แปด สาม ห้า ศูนย์ จำกันได้ไหม ตรงนี้แสดง status ว่าตัวตัวเพลาเนี่ยมันมีสัญญาณมานะครับ ผมก็ต้องการดูว่ามันมีสัญญาณมาไหม ถ้าไม่มีก็แสดงว่าเดี๋ยวเราอาจจะไปเขียนโปรแกรมว่ามันเกิด error อะไรขึ้นมาได้นะครับ อันนี้ก็แสดง status ธรรมดาว่ามันทำงานอยู่หรือเปล่า อีกกรณีหนึ่งในกรณีนี้ถ้าเกิดผมกด เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับ ผมก็จะใช้ D PLSY นะครับ ซึ่งค่ามันต้องมากกว่า สามหมื่นสองพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด แต่ว่าตัว driver ของผมเนี่ยมันเป็นตัวเล็กนะครับ ไม่สามารถทำได้ถึงแสนนะครับ ผมก็จะใช้อยู่ที่ประมาณพัน พันสองพัน แต่อยากให้รู้ว่าเวลาที่เราใช้ค่าตรงนี้ไปแล้วเนี่ยนะครับ มันก็ไม่สามารถที่เอ่อมันก็จะใช้เอ่อเขาเรียกว่า data register เพิ่มขึ้นแค่นั้นเองครับ ชุด เอ็กซ์ สอง นะครับ ถ้าเรากด เอ็กซ์ สอง เนี่ย มันเจอ เอ็ม แปด สาม ห้า เก้า ตรงนี้จะเป็นการ stop immediately ก็คือหยุดแบบฉับพลันเลยนะครับ ในกรณีที่มันหมุนหมุน อันนี้ผมเซตค่าศูนย์ไว้ หมายความว่ามันมันถ้าเราเซตศูนย์นะครับ หมายความว่ามันไม่มีรอบหมุนได้ตลอดเวลาเลย หมุนไปเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าเรากด เอ็กซ์ สอง ปุ๊บ มันถึงจะหยุดแบบฉับพลัน ส่วนข้างบนนะครับ ก็คือหมุนแค่ หนึ่งพัน นะครับ หมุนแค่ หนึ่งพัน เพลามันก็จะหยุด ประมาณนี้นะ ส่วนตัว เอ็ม แปดพัน นะครับ ตัวนี้ผมก็บอกเลยว่าผมต้องการดูค่าสะสมว่าตอนนี้เพลามันมาเท่าไหร่แล้ว ก็เอาไปเก็บไว้ใน ดี สิบ ถ้าเราต้องการมันเยอะแล้วต้องการ reset ค่ามันก็ใส่ เอ็ม สาม เพื่อจะ reset ค่าสัญญาณ pulse สะสม ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง simulation และทดสอบการทำงานดูครับ เรื่องของการ wiring นะครับ เราก็จะใช้มอเตอร์ตัวนี้นะครับ แล้วก็ใช้ตัว micro step ซึ่ง micro step เนี่ยตรงช่อง สัญญาณ pulse เนี่ยนะครับ ตรงตรงนี้ผมก็จะเข้า วาย หนึ่ง ส่วนตัวทิศทางเนี่ยผมก็จะเอาเข้า วาย ห้า ของตัว PLC นะครับ แล้วเราก็ทำการควบคุมเข้าไป เดี๋ยวเรามาดู ตัวโปรแกรมนะครับ แล้วก็ดูตัวอย่างการใช้งานกัน หลังจากที่เราเปิดโปรแกรมนะครับขึ้นมาแล้ว เปิดโปรแกรม GX Works สอง ขึ้นมาแล้ว แล้วก็เขียนโปรแกรมตามที่เราได้ทำการเขียนไว้เมื่อสักครู่นะครับ อันนี้ผมใช้ เอฟ เอ็กซ์ สาม ยู ผมก็เขียนตามเขียนตามนี้เลย ตรงนี้นะครับ x input เนี่ยขออนุญาตเนื่องจากว่าผมจะควบคุมผ่านทางตัวโปรแกรมเองเลย เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมจะใช้ เอ็ม ศูนย์ นะครับ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง นะครับ แล้วก็ เอ็ม สี่ ในการเปลี่ยนทิศทาง อันนี้ผมเพิ่มทิศทางเข้าไปให้นะครับ โอเคครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราทำการ compile นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลด ลงเครื่อง PLC อันนี้ผมใช้เครื่อง PLC จริง ๆ เลยนะครับ ถ้าเราไม่ใช้เครื่อง PLC จริงๆเนี่ยอาจจะ simulation ไม่ได้นะครับ เพราะนี้มันเป็นการควบคุมภายในนะครับ โอเค ตอนนี้ผมเปิด ตัวตัวนี้ขึ้นมาแล้วเดี๋ยวผมจะทำการ monitor monitoring ออนไลน์ดูนะครับ ตอนนี้ off หมดเลยนะ เดี๋ยวผมจะเอา เอ็ม ศูนย์ ก่อน นะครับ เดี๋ยวผมเปิดตัวนี้ขึ้นมาให้ดู อ่า ดูนะครับ ผมกด เอ็ม ศูนย์ ตอนนี้เอ่อตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะ ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้อยู่นะครับ อันนี้ตรงนี้เราอยู่ตรงนี้อยู่ เดี๋ยวเราดูไปด้วยเลยนะครับ ผมจะกด เอ็ม ศูนย์ ค้างไว้ ตอนนี้มันก็คงหมุนไปได้ไม่ไม่ไม่นานนะ อ่าปื๊ด อ่า หยุดแล้ว จริง ๆ มันนาน มันมันต้องไอ้นี่กว่านี้นะ อ่า ผมก็ปล่อยเลยนะครับ โอเค เดี๋ยว เอ่อ เดี๋ยวผมถ้าจะให้ชัวร์นะ เอามาใช้ตัวนี้ดีกว่านะครับ เอ็ม หนึ่ง นะ เอ็ม หนึ่ง มันน่าจะนานหน่อย เพราะว่าผมให้มัน on ตลอดเวลานะครับ ปึ๊บ อ่า โอเค เดี๋ยวเรามาดู เห็นไหมครับ หมุนละ หมุนตลอดเวลาเลยนะครับ ผมจะต้องกด เอ่อ กดให้มันหยุดแบบฉับพลันคือ เอ็ม สอง นะ แต่ถ้าผมกดเนี่ยเราก็จะไม่เห็นว่ามันหยุดฉับพลันนะครับ ให้เห็นประมาณนี้ครับว่ามันวิ่งได้ แล้วถ้าผมกด เอ็ม สอง ปุ๊บ มันก็จะหยุดแบบฉับพลันเลยนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ เอ่อ M สุด เดี๋ยวเดี๋ยวเราเพื่อให้มันเห็นภาพเยอะขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมเอางี้ เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนตัวนี้นะครับ ให้มันนานขึ้นจากหกเอ่อ หนึ่งพันหกร้อย เพานี่ผมจะให้เป็นสัก เอ่อ สิบหก เอ่อ สามพันสองร้อย เพาก็แล้วกันนะครับ อ่า แล้วก็กด เอ่อ compile นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดลงไปอีกรอบหนึ่ง อันนี้นานขึ้นเราน่าจะเห็นภาพภาพมากขึ้นแล้วนะ โอเค เดี๋ยวผมทำการ monitoring เดี๋ยวพอผมกด เอ็ม ศูนย์ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับกด เอ็ม ศูนย์ ปุ๊บไปดูเลยครับ เห็นไหมครับ มันหมุนแล้วนะ พอมันครบ สามพันสองร้อย ก็หยุด เห็นไหมครับ กด สามพันสองร้อย แล้วก็หยุด แล้วก็ต้องไปเคลียร์ แล้วก็กดใหม่นะครับ กดใหม่ปุ๊บ มันก็หมุน นะครับ สังเกตนะ มันหมุนตามนี้นะ คือมันหมุนไปตามนี้นะ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนทิศทางการหมุนหมุนมันด้วยการกด เอ็ม สี่ นะครับ อันดับแรกผมไปกด เอ็ม สี่ ก่อนเพื่อให้มันเปลี่ยนทิศทางการหมุน แล้วผมก็กด เอ็ม ศูนย์ เห็นไหมครับ ทิศทางก็เปลี่ยนไป เราก็สามารถควบคุมได้ทั้งทิศทางแล้วก็ pulse โอเคนะครับ ก็คลิปนี้ก็หวังว่าคงจะพอเป็นประโยชน์นะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการควบคุมอาจจะเป็น servo motor หรืออาจจะเป็นตัว stepping motor ก็สามารถทำได้โดยการใช้คำสั่ง generation pulse นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ